ครับ อ๋ออ๋อนี่คือบ้านแม่สาใหม่นะ เราหิว <laughs> มีปลา
要要结果呢，我买都还呢。
ป่าไม้เหรอ
ชัดเกิน เนี่ยเพื่อนคิงอ่ะเคยฟังชูชีพแล้วนะ
ผมคนหาร ใจสั้นแต่ดื้อเงาอ่ะ
คะน้าผักสดจ้า ความเดิมตอนที่แล้วที่เรามา หากินข้าวอยู่แถวเซเว่นโปร่งแยงนะครับ Let's go ตามเวลาที่นัดหมายกันไว้นะครับ เราก็ ขับรถมอเตอร์ไซค์เลยเซเว่นขึ้นมานิดเดียวเท่านั้น แล้วก็ทางเลี้ยว ที่ ผ่านโรงแรมไม่ดิโรงเรียนดิ ขึ้นมานะครับ ก็จะขึ้นมาสู่ หมู่บ้านแม่สาใหม่นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าหมู่บ้านแม่สาเก่าอยู่ที่ไหน เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนนะครับ ว่าหมู่บ้านแม่สาใหม่นี่จะเป็นยังไงก็ ด้านบนนี้ก็ขับรถมา น่าจะประมาณไม่เกิน สิบห้า นาทีนะ ก็จะไป จุดนัดพบที่นัดกันกับเพื่อนนะครับ ก็ผมก็มาก่อนเวลานะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ขึ้นไปสันปากเกียนะครับ เส้นทางขึ้นด้านบนก็เป็นหมู่บ้านของชาวม้งนะครับ มันไม่ชันมากครับ แต่ว่ามันก็มี ความสูงชัน มีความเย็น ของบรรยากาศบนดอยอะครับ ด้านซ้ายมือนั่นก็เป็น เป็นหุบเขาลงไปนะครับ เส้นทางนี้รู้สึกว่าจะมีป้ายที่จะไปทะลุ ทาง ดอยปุยหรือดอยสุเทพได้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่า ผมไปไม่ถูกนะครับ เอาไว้คราวหน้าเนี่ยผมมาผมอาจจะต้อง ผ่านในเส้นทางของดอยปุยดอยสุเทพที่ทะลุไปนะครับ ก็ขึ้นมาสักพักหนึ่งก็ รู้สึกว่าเพื่อนผม เขาจะไป สร้างเล้าหมูนะครับ ก็ไม่ได้อยู่บ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้อง กำหนด จี พี เอส ว่าไปที่ หมู่บ้านแม่สาใหม่นะครับ โอ้ด้านบนนี่ก็ ผมไม่รู้จักใครนอกจากเพื่อน คนนี้คนเดียวนะครับ เพราะว่า เป็นครั้งแรกที่มา เดินทางมาที่หมู่บ้านนี้นะครับ เราก็เข้าสู่เขตหมู่บ้านแม่สาใหม่นะครับ ผ่านประตูเข้ามาแล้วนะครับ ก็หมู่บ้านชาวม้งเขาก็รู้สึกว่าจะนับถือศาสนาคริสต์นะครับที่นี่ จะไม่มีวัดอยู่ด้านบนนะครับ ก็มีโฮมสเตย์อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เป็นพื้นที่ใหม่ที่คนยังไม่รู้จักเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะมาเปิดเส้นทางใหม่ ที่ยูทูบเบอร์แต่ละคนนี้ยังไม่เคยมาเลยนะครับ นี่แหละครับ Nus Explorer เป็นนักสำรวจเส้นทางใหม่ อาโมแต่โมเดี๋ยวผมขออนุญาตจอดโทรหาเพื่อนก่อน
โทรติดต่อกับเพื่อนครับ อ๋ออ๋อนี่คือบ้านแม่สาใหม่นะ ซึ่งอาจจะไม่มีใครที่เข้า มาเยี่ยมชมแล้วก็เยี่ยมที่นี่มาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนดอยที่ หลายๆคนยังไม่ค่อยรู้จักนั่นก็คือดอยผากอง ตึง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  เขาจะตีกลองหรือเปล่า มาละเสียงมาละ
ยากสำหรับรถหนักนะ แค่เนี้ย บอกว่าให้ขี่มอเตอร์ไซค์ลงไป ไม่มีทางลง หรือเปล่า
ดอยวิบากแล้ว ชีวิตนี้ไม่ทิ้ง
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
แนววิบาก เฮ้ย เอาจริงดิ เอาเชี่ย เดี๋ยว โคตรชันเลย แถแล้วแถแล้ว <laughs> นึกถึงตอนขึ้นแล้วมีของดิ
คุณมาถึงแล้ว
ถูกไรไหม อ๋อตรงนี้ละมั้งแดดร่ม เข้าไปไหนต่อ มันติดรถแล้วเนี่ย จอดตรงนี้แหละ เอารถไปทำไม แดดร้อนแดดร้อน ไอ้บ้ารถสปอร์ตนู้น โอ้โห หน้าทิ่ม อะ อ่ะมันล่มน่ะ มันล่มดิ เออ ถอยหน่อย ถอยมาดิ พาลงมาได้
เดี๋ยวขึ้นไม่ได้เดี๋ยวขึ้นให้
หน้าทิ่มเลย อย่างนี้เลย เดี๋ยวไม่ ไผ่ยัง
นั่งจอจอจอ
ไผ่ยังใหญ่อะ ทำอะไรกันอยู่
เฮ้ยมึงเออมึงคิดว่าทำอะไร
อันนี้อ่ะ มีหลังคาแล้วด้วย โฮมสเตย์อ่ะ
บ้าผมจะเรทำเล่น
ทำบ้าน
เราจะทำ มันจะเลี้ยงหมูพลาง
ไหนหมู มีกี่ตัวแล้ว
ๆยังอยู่นู่นอยู่
ทำบ้านหมูก่อน
อยู่บ้านหมู
เลี้ยงในหลุมดิ
เลี้ยงหมูไม่รอดที่นี่เย็น
เอาเหรอ หมูมันหนาวอ่ะ
อืมต้องเลี้ยงเปิดไฟ ปีหน้ามึงค่อยมาถ่ายมาถ่ายให้กูนี่ ฝั่งนู้นของเพื่อนกู จะทำสะพานไม้ไผ่ไปนู่นน่ะ
อันไหน อ๋อข้ามไปฝั่งนู้น นึกว่ามีใครอยู่ข้างนู้น
นู่นน่ะของติ๊ก
อ๋อที่ปลูกกล้วยน่ะ
อืมจะให้ติ๊กมันทำไว้สักสองหลัง แล้วก็จะทำสะพานไม้ไผ่
ทำไมกล้วย แถวนี้มันผอมยังไง
ไปป่ามันก็อย่างนี้แหละ
เอาเหรอ ลูกมันอร่อยไหม หรือว่ามันเหมือนกล้วยธรรมดา
ลูกมันจะเล็กๆอร่อย
มีเม็ดด้วย มีเม็ดข้างในด้วย
หัวปลีมานะไม่ใช่ ผลมันอะกินไม่ได้
โอ้โหมาโอ้โห
ทำกันสองคนเหรอ
โอ้ย คนเดียวเลย โดดๆเคาะปงเป้งปงเป้งทุกวันนะไม่มีตังค์จ้างใคร
ทำกี่วันแล้ว
โอ้ยอย่าถามว่าทำกี่เดือนแล้ว <laughs> นานแล้ว
แก้พี่
เคาะไปเรื่อยๆ
ผมก็ได้ได้เต๋ามาก่อนละหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดนะ
เฮ้ยเดี๋ยวสักพักก็ตีกับเบื้อง
แล้วก็ด้านบน
วางกับเบื้องได้แล้ว
มันเตี้ยแค่นี้ใช่ไหมอันนี้คือหลังคาหรือไงข้างบน
หลังคา
นึกว่ามีสองชั้น
บ้าอันนี้หมูไม่ใช่อยู่สองชั้น
เดี๋ยวข้างบนจะ อะไรอย่างนี้ ปงเป้งปงเป้งฝั่งนี้ได้
เมื่อคืนนอนอยู่นู่นคนเดียวเลยอ่ะ
คนเดียวเลย เต็นท์ก็
เฮ้ย
ไอ้ข้างๆมันหยุด ม่อนอิงดาวอะ ใกล้ๆกันอะ
คืนนี้นอนบ้านกูเนาะ
ได้อยู่
เดี๋ยวมึงจะขึ้นไปนอนข้างบนนู่น
ไหน
ข้างบนอ่ะมันจะเป็นจุดกลางเต็นท์แต่ว่า มันจะมองเห็นหมดเลยข้างล่างอ่ะเห็นไฟกลางคืนแบบ อันนี้เลย
คล้ายๆมันแจ่มไหมล่ะเออ
เฮ้ยมันจอดมันจะไม่เห็น สู้ข้างบนไม่ได้
บรรยากาศมันก็แตกต่างกันหน่อย
บรรยากาศแตกต่างเพราะแถวนี้มันจะมีแค่ไม่กี่ม่อน
มันจะมีไฟเต็นท์แล้วก็มีไฟผักหรือเปล่า
มัน มันจะเงียบๆไง กลางคืนอยู่ข้างบนอ่ะจะสว่างแค่ตรงที่
ผมก็เลย
ที่อยู่แล้วก็มึงจะมองเห็นข้างล่างเลย จะต่างกันเลย ทางนู้นอ่ะมึงจะเห็นหมูกระทะลอยเต็ม
เอาอยู่ที่ไหน อย่างนี้เนี่ย
เขานอนกันกี่โมงแถวนี้
เนี่ย อุ้ยเขาอยู่กันทั้งคืน
อ๋อทำอะไร
แถวเนี้ย นะ ทำงานทั้งคืน คนแถวนี้เขาขยันวิ่งทั้งคืนตีสองตีสามหมายังเห่าไม่เลิก ก็ไม่เชื่อ
พาลงซะหัวทิ่มลงมาเลย ขนาดนี้เลย
มันก็หมอบดีจะได้ไปแบบ
เผื่อมันหลุดโค้งออกไปเลยอะ
แนว อันนี้ไม่ต้องเบรกคือปล่อยเกียร์หนึ่งไหลลงมาได้สบาย
มันไม่ มันไม่เนี่ยพอปล่อยเกียร์หนึ่งแล้วมันดับเลย แต่
อ๋อล้อมันอันนี้ไปเลยใช่ไหม
เครื่องดับเลย
โอ้ยสไลด์ลงมาก็ไม่เป็นไรหรอก
รถ รถ
ชิดี
อ๋อ ซี บี อาร์
จะสไลด์ลง ลำห้วยไป
โอ้ยคันนี้นี่ออกตั้งแต่
ลงลำห้วยไปขึ้น
พวกกูยังไม่ออกนะ จนพวกกู <laughs> ทิ้งหมดแล้ว ยังอยู่
หกปีแล้ว
หกปี
ซี บี ตัวนี้ สองร้อยแล้วเท่าไหร่นะ
สามร้อย
สามร้อย
เราอยู่ที่ลำห้วยของ แม่สาน้อยนะครับ ว่าป่าเลยครับ ถ้าไม่มีเสียงเพลง อ้าวก็เราอยู่ในป่า เห็นไหมเพื่อนๆก็กำลังนั่งสังสรรค์อยู่ข้างบนนะ คืนนี้ไม่รู้จะมีกิจกรรมไงบ้าง แต่ไงเราก็ต้องทำอาหารให้เรากินนะครับเพราะว่า เราหิว <laughs> มีปลาไหมลำห้วยนี้ เดี๋ยวจะดู น้ำเย็นดีนะ ต้นกล้วยดูดิต้นกล้วยเขาผอมผอม นี่ใบเพคอนะไม่ใช่แล้ว ใบอะไรวะผมลืมชื่อแล้วช่างมันเถอะ ลำห้วยแม่สาน้อย ต้นยางก็ได้นะครับ เพราะว่าทำไมรู้ไหม ทุกคน มียางอยู่ตรงนี้ไง <laughs> ป่าต้นยาง พร้อมผอมอันนี้คือถ้าบัวขาวมาเตะทีเดียวหักผมเตะทีเดียวหักเลย มันกล้วยหักเลยอะ ดูดิ โหดร้ายจริง กล้วยป่านะครับอันนี้ใหญ่แล้วครับ ข้างบนก็มี ที่มีหัวปีด้วย ไผ่ยังใหญ่เลย แต่ว่ามันเหี่ยวนะแสดงว่ามีคนเฉาะไปแล้วครับ เฉาะเอาหนอนรถด่วนไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันนิ่มก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้เนี่ยมาอิงหมอเนี่ยจุดจบก็หลงใช่เหรอ ช่วงน้อย
สุราและการสนทนาที่ออกรถยังคงต่อเนื่องไปเรื่อยๆมาถึงตอนช่วงเวลาเย็น และนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เล้าหมูที่ก่อสร้างมาหลายเดือนยังไม่เสร็จสิ้นเสียที แต่ก็น่าจะเป็นไปตามปกติของเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่และเพื่อนปัจจุบัน
ยังไม่โหด
ที่อาจจะไม่ได้พบเจอกันนานก็ต้องมีสังสรรค์กันบ้าง ให้เป็นสีสันรสชาติของชีวิตอย่างหนึ่ง คล้ายคลึงกับสิ่งที่เรียกว่าการละลายพฤติกรรม เพื่อจะเปิดทางไปสู่การเดินทางผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ในวันพรุ่งนี้
โดยประสบการณ์แล้วเหมารวมแล้ว
และตัวผมเองก็ถือโอกาสที่จะผ่อนคลายกับความเหนื่อยล้าที่ลำบากมาตลอดทั้งทริป
เหมามันนั่น ไม่เหมาเหมารวมราคาถูกไง อย่าอย่าเชียร์ก่อนนะอย่าบอกไม้ตัวให้นะ
เพื่อนกันนะห้ามอย่างเงี้ยพี่น้องกันนะคนในบ้านห้ามอย่างเงี้ย ถ้าคนอื่นอ่ะ
โอ้จนต้องไปไปจอนะเอออ่อนป้นเตี๋ยไปจอนะ
คืออย่างมัน มันต้องผ่าน ด่าคณะเมียก่อนนะ
กล้องชัดเกิน
ในช่วงเวลาตั้งแต่หกโมงครึ่ง แสงไฟต่างๆก็เริ่มมืดลง อากาศที่หนาวเย็นก็ทำให้เพื่อนของเราต้องก่อไฟ เพื่อให้ได้ทั้งความอบอุ่น และความสว่าง ในจุดที่ไม่มีแม้แต่สัญญาณโทรศัพท์ ทุกคนหันหน้าเข้าที่กองไฟ บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ในประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา เท่าที่จะนึกออกมาได้ของคนเมาสี่ห้าคน ก่อนที่ช่วงเวลาของการสังสรรค์ในค่ำคืนนี้จะจบลง ค่ำคืนที่มืดมิดนะครับ เสียงพ่อหลวงประกาศ ต่างๆในเส้นทางของหมู่บ้านนะครับ ที่นี่หมู่บ้านแม่สาใหม่ หมู่บ้านม้งแม่สาใหม่นะครับ ดูครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราก็มาพบปะเพื่อนแล้วก็สังสรรค์กันนิดหน่อยนะ บรรยากาศที่มืดมิด ยามค่ำคืนยังไม่จบไปง่ายๆ แต่คงจะไม่นานมากนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องเดินป่า ทุกสิ่งทุกอย่างคงต้องจำกัดเอาไว้ในวันนี้ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ด้วยความเหมาะสม
โอ้ย ไปวิ่ง ขึ้นเขาตอนกลางคืน เฮ้ย ฟิตเกิน ชันมาก ตรงนี้ โอ้ยชันเกิน โอเค ไปเจอกันที่พักนะ ทุกคน อ๋อนี่ ดอยผากอง เอาอะไรกู
คุณน้ำออกไม่ใช่ แถวนี้มัน แบบม่อนมันยังน้อยอยู่ ที่พักอะไรเนี่ยน้อย แล้วมันทำให้แสงไฟมันไม่เยอะ มันก็เลยกลายเป็นว่า เวลาอย่างวิวมันเปิดกว่าฝั่งม่อนแจ่ม
มีกี่ที่ที่นี่ สองสามที่
ไม่ไม่แน่ใจนะ เมื่อก่อนนะมีสองสามที่จริงแต่เดี๋ยวนี้มัน เยอะ เริ่มเยอะ
ไร่อะไรอะโวคาโดอะไรสักอย่าง
ภูอะโวคาโด
อะไรที่เข้ามาเลย อ่า
คือแต่ละที่บางทีคนพื้นที่เขายังไม่รู้เลยภูเนี่ยอยู่ไหน ตรงนี้ก็มีเป็นห้องพัก ด้านขวานิดหน่อย เห็นไหมม่อนแจ่มอยู่โน่นที่ว่า
อืมเออเนาะ
เออ ฝั่งนู้นอ่ะม่อนแจ่ม
ไม่เห็น
ไม่เห็นอยู่ข้างบนเห็น แทบจะ ตรงนี้ก็เพื่อน
บ้านเกยแก้วที่พัก โฮมสเตย์เหรอ
ใช่ ใช่คำอืมมันก็ เดี๋ยวนี้คำว่าโฮมสเตย์มันไม่เหมือนเมื่อก่อน
โฮมสเตย์ที่ดูใน
โฮมส
YouTube ก็จะเป็น แล้วก็กินข้าวกัน
กับชาวบ้าน
ชาวบ้านเนี่ยแหละ
นอนอยู่ในบ้านอย่างงี้ใช่ไหม
นอนอยู่ในบ้าน
เออแต่เดี๋ยวนี้ยุคนี้มัน ห้าจี โฮมสเตย์ก็ยังกับโรงแรมยังกับรีสอร์ทแล้วอ่ะ มันต่างกันเมื่อก่อนลิบลับเลย ลองหันดู ด้านขวา หลัง เห็นไหมวิวมันต่างเลยมึง เห็นไหม
อันนี้คือวิวในหมู่บ้านนะ
มันเห็นยันแม่แตงอะไรหมดเลย จริงๆแล้วฝั่งนี้มัน
เห็นไปถึงแม่แตงเลยเหรอ
นั่นไง น่ะแม่แตง แม่แม่ริมเห็นเหลื่อมๆที่เหลือจะเป็นแม่แตง
เห็น แม่แตงสูงๆก็ต้องไปทางนั้นก็ต้องมีดอยแม่ตะมานนะ สันปะเกียะ มองไปถึงไหม
เต็ม โฮมสเตย์เพื่อนเต็มทุกหลังเลย
แม่แตงที่ดังๆ ช่วง ครึ่งปีหลังก็ห้วยกุ๊บกับ
ข้างบนนี้ก็โฮมสเตย์
ง่วง
ว่าตองกลับมายัง
ซ่า
อบตกลับมาแล้วเหรอ ตกลงมึงไปไปไหน ที่ไหนกัน นะ ไม่รู้จัก คู่นั้นเหรอ
ดึกแล้วหนอ สามทุ่มกว่า อันนี้คือวิวของดอย ไม่ใช่ดอยดิเขาเรียกว่าอะไร หมู่บ้าน แม่สาใหม่ เป็นหมู่บ้านชาวม้งครับผม และคืนนี้เราอยู่ที่ เอ็น เจ Homestay นะครับ วันนี้เรานอนเต็นท์กระโจมนะ นะเต็นท์กระโจมนะโอ้ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค คืนนี้เราก็นอนเตียงนะครับ คืนนี้เรานอนเตียงนะครับ สบายหน่อย หลังจากที่นอนเต็นท์มาหลายคืน ลำบากลำบน เกือบทั้งอาทิตย์ แต่นี่เป็นกระโจมนะ เมื่อกี้ผมถ่ายให้ดูข้างนอกแล้ว ก็มีไฟฟ้าใช้ มีอะไรเรียบร้อย กว้างขวาง สามสี่คนห้าหกคน ใหญ่กว่าเต็นท์ผมเยอะแล้ว ยังไงก็ขอบคุณ เอ็ม เจ Homestay นะครับ ที่ต้อนรับอย่างดี แล้วก็สนับสนุนเรื่องที่พัก แล้วก็การโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวครั้งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปลุยกันที่ดอยผากอง การเดินป่าที่ยาวนานเกือบสามชั่วโมง ไป นอนก่อน ง่วงนอน ตีสอง แมวเข้ามาได้ไงวะ มันจะทับมันไปแล้ว นอน นั่นมันดอยหลวงเชียงดาวใช่ไหม จะฆ่าผมหรือเปล่า